ฮัลโหล เออ เอา ข้อยบ่ได้ลากโอ้ย อันไหนก็สิว่าแต่ข่อยเนาะเฮ้อ ข้อยบ่ได้เอา มันไปหลงไว้หม้องอื่นบ่โอ้ย เนี่ย เว้าจั่งใดก็บ่เชื่อเอาเอาเท่านี้ล่ะข้อยขี้คร้านเว้าเว้าจั่งใดเจ้าก็บ่เชื่อข้อยดอก
เป็นอิหยังเดี๋ยวนี้อีพ่อ
แม่มึงแหล้วมาตู่ว่ากูลักเงินแหม
แล้วเจ้าได้เอาไปบ่บาดนี้
บ่
เจ้าก็เฮ็ดให้เลาบ่เชื่อใจ อีแม่เลาก็ระแวงเจ้าเป็นธรรมดาล่ะพ่อเอ้ย
กูสิเฮ็ดอิหยังให้เลาบ่เชื่อใจกะด้อกะเดี้ยแท้
อู้ย
แต่คันผัดได้กันมานี่กูเฮ็ดความผิดกับเลานี่แค่สองเที่ยเท่านั้นเดะ
เอ้า คือสิว่าส่ำนั้นน้อบาดนี้น้อ อิหยังแหน่จั่งสิว่าจั่งซั้น
ผิดแล้วก็ผิดอีก
หา ผิดแล้วก็ผิดอีก
อืม
เฮ้ย
กูนี่แหละเอาไปมึงอย่าบอกเลาเด้อ เดี๋ยวกูปันให้ใช้
โอ้
นาด มึงรู้บ่ ว่าลิควิดนี่เป็นหยังคือแพงกว่าปากกา
โอ้ย ก็มาสิรู้เนาะ บ่แม่นคนผลิตเฮ้ย
เอ้า ก็ปากกานี่เปรียบเสมือนการทำความผิด
เออ
แต่ลิควิด มีหน้าที่ปิดบัง
อืม
การปิดบังความผิดนี่ย่อมจ่ายแพงเสมอจื่อไว้เด้อ
ว่าน โอ้ คือจั่งเจ้าไปเที่ยวเมื่อคืนนี่ แล้วก็เอาเงินให้ข้อยห้าร้อยแล้วก็บอกว่าอย่าให้อีแม่รู้เด้อจั่งซี้บ่
แม่นหึ โว้ย เว้าไปไกลปานใดก็ยังโง่ขึ้นมาเรื่องนี้อยู่หัว
เว้าจั่งใดมันก็เข้าเจ้าเบิดล่ะพ่อเอ้ย